สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่านี่คือในช่วงของบัฟฟาโล
บัฟฟาโล โอ้โห รู้สึกชื่นมื่นเหลือเกิน
เสียงกรี๊ดฮะเสียงกรี๊ด
อ๋อ นี่เปิดเอฟเฟกต์เหรอ
ใช่ฮะ เสียงกรี๊ดฮะ
อ๋อ ยังไม่เอาลงเสียงกรี๊ดเข้ามาเรื่อยๆ
ลง
โอ้เราเอาลงแล้ว เอาลง
โอเคนะฮะ
เออ
อ่ะวันนี้นะครับน้องดะเราจะมาโจ๊ะมุกกันเกี่ยวในเรื่องของดารากันดีกว่านะครับ
ถูกต้องครับพี่
อ่าเริ่มกันเลยนะครับผม
มาอย่าไปรีรอ
อ่าดาราคนไหนนะฮะทำธุรกิจเกี่ยวกับห้องพัก
น่าน่าจะเป็นคุณหนุ่มสอนราม
ไม่ใช่ครับผม
อ้าวใครอ่ะ
สมจิตจ้องจองหอครับ
โอ้เสียงกรี๊ดมา อ๋อ เขามีแต่คุณสมจิตจงจอหอดาราคนไหนชอบเย็บผ้า
ไม่น่าจะมีนะฮะ
มี
ใครฮะ
คุณแพนเค้ก
เพราะว่า
แพนเค้กเข็มมาสิ
อ๋อ
เออ ว้า
ไปกันต่อเลยนะฮะ
ไปกันต่อยาวๆ
ดาราคนไหนครับลง บี ที เอส ผิดสถานี
ดาราเหม่อไงกำลังดูวิวดูทิศทาง
ใบเตยอ้าวสยาม
ไว้เลย อย่างเทียบ
กะลงที่อ่อนนุชนะฮะ
อนุชไง
หลับเพลิน
มาถึง
ใบเตยอ้าวสยาม
เอ้าสยาม
พอ
ผมว่าไอเนี่ยบางทีเขาอาจจะมองไม่เห็นเออให้เขารู้ไปเลย
อ่าได้ได้
เออ ดาราคนไหนอยู่ด้วยแล้วรู้สึก security เลย
คือ
ปลอดภัย
ใครครับผม
คุณเป้อารักขาครับผม
เขามีแต่เป้อารักษ์
ก็อันนี้ผู้หญิงเรียกไงพี่เป้อารักขา
โอ้ยดาราคนไหนครับขับรถช้า
ใครอ่ะ
อเล็กเลนเดียว เออ
ดาราคนไหนเวลาน้ำท่วมเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อน
น่าจะเป็นพี่หม่ำจกมก
ไม่ใช่ครับผม
พี่เท่งเถิดเทิง
ผิดครับ
ใครครับ
นัดมีเรือครับผม
โอ้
อ่ะเชิญครับ
ดาราคนไหนครับเอาแต่ใจตอนเรียนคณิตศาสตร์
เอ่อคุณเคนธีรเดชครับผม
ไม่ใช่ครับผม
ใครอ่ะ
พูดภาษาใต้ นิจากคุณครับ
มันต้องแบบสำเนียงใต้ด้วย
อ่า
นี่จากคุณ
อ๋อ
เอ อคือคุณไม่ออกใต้คุณก็ไม่เข้าใจไง
อ๋อนี่จากครูนี่
เอ อ
อย่างนี้นี่เองโอเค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 
นี่จากคุณ
โง่จริงๆเราดาราคนไหนเป็นคนขี้อายครับ
โอ้โหไม่มีครับดาราเขาไม่อายแล้วมั่นใจในตัวเอง
มีครับ
ใคร
แอปทักก่อนสิ ไปต่อเลย
ดาราคนไหนมีอาชีพเสริมเป็นเด็กเสิร์ฟครับผม
ไม่น่าจะมีนะฮะใครฮะ
มีมีครับเป็นพระเอกด้วย
ใครฮะ ใครฮะ
มากไปริน
โอ้โห เขามีจำบากปรินครับดาราคนไหนครับมีอาชีพเสริมให้เช่าพระครับ
ไม่มียาบ้าหรอใครเขาไปเล่นพระ
มีครับ หนุ่มองค์ละพันครับ
มีแต่พี่หนุ่มคงกระพาเออ
เอาต่อครับต่อครับต่อ
คุณว่าดาราคนไหนไม่ชอบทำความสะอาดบ่อ
ใครอะฮะ
คุณนั่นแหละครับคุณตั๊ก
เฮ้ยผมตั๊กบริบูรณ์
เอ้า
จะบ้านะ
ก็เป็นตั๊กบ่อมีมูล โอ้โห โอ้โหสะเทือนแรงเหลือเกิน
โอเค